และนี่คือการสาธิตวิธีการเล่นเกม The Crazy Bus ค่ะ
อุปกรณ์ในการเล่นนะคะ จะมีบอร์ดที่เป็นจุดศูนย์กลางของการเล่น ใช้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินรถ และนี่คือรถที่ใช้ในการเดินนะคะ ถนนจะมีถนนเป็นเส้นเล็กๆอันเล็กๆ แบบนี้เอามาต่อกัน มีมีสี่แยก สามแยก และดาวนะคะ เมื่อตกในช่องที่มีเหรียญดาว ให้ผู้เล่นสุ่มหยิบการ์ดสีเหลือง ไฟแดง เมื่อผู้เล่นถึงสัญลักษณ์ไฟแดง ให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋า ลูกเต๋าจะมีเอฟเฟกต์คือสีเหลือง ทอยใหม่ สีเขียว ผ่านได้ และสีแดง หยุดเล่นหนึ่งตา Bus stop จะใช้ในการวางผู้เล่น จุดหนึ่งจะวางได้ไม่เกินสองคน และป้ายเตือน การ์ดที่ใช้ในการเล่นเกมมีทั้งหมดหกชนิด หนึ่ง สีฟ้า คือการ์ดที่ใช้ในการเดินของรถ การ์ดตรงไปเดินไปได้หนึ่งช่อง การ์ดตรงไปคูณสองเดินไปได้มากสุดสองช่อง การ์ดตรงไปคูณสามเดินได้มากสุดสามช่อง การ์ดกลับรถใช้ในการกลับรถ การ์ดเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ใช้ต่อเมื่อถึงทางแยกและสี่แยก ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายให้ผู้เล่นเลือกได้หนึ่งชนิดในการเล่น การ์ดเอฟเฟกต์คือการ์ดสีแดง การ์ดห้ามตรง ห้ามแซง ห้ามเลี้ยว และการ์ด stop ใช้หยุดเอฟเฟกต์ของการ์ดสีแดง การ์ดสุ่มพิเศษสีเหลือง ใช้เมื่อตกถึงดาวสีทอง การ์ดสีชมพู การ์ดตัวละคร ใช้ในการจับคู่ที่เหมือนกันและสามารถสุ่มหยิบไพ่จากมือเพื่อนได้ การ์ดถุงลมนิรภัย และการ์ดอุบัติเหตุค่ะ การวางถนนนะคะ จะให้ผู้เล่นช่วยช่วยกันวาง ต่อไปนะคะ เราจะวาง bus stop จะแจกให้ผู้เล่นคนละห้าอัน ไปวางตรงที่เป็นแบบนี้ ตรงไหนก็ได้ของบอร์ด และแจกเหรียญดาวให้ผู้เล่นคนละสามอัน วางตรงไหนก็ได้ของบอร์ด นำไฟแดงไปวางตรงสี่แยก และป้ายเตือนวางตรงสามแยก สี่ป้ายเตือนสี่แยกไว้ตรงสี่แยก แจกตัวเดินให้ผู้เล่นตามจำนวนผู้เล่น นำตัวคนไปวางที่จุด bus stop หนึ่ง bus stop จะวางผู้เล่นได้ไม่เกินสองคน เอาด้านที่เป็นเลขลง นำตัวรถมาวางไว้ที่จุดเริ่มต้น การแจกการ์ดนะคะ เราจะแจกถุงลมนิรภัยให้ผู้เล่นคนละหนึ่งใบ และเอาใบที่เหลือสุ่มเข้ากอง เมื่อแจกการ์ดถุงลมนิรภัยเสร็จแล้ว ให้แจกการ์ดสุ่ม ให้ผู้เล่นคนละห้าใบ ไม่รวมในมือนะคะ ในการ์ดในมือและสรุปรวมแล้ว การ์ดในมือจะมีทั้งหมดหกใบ การ์ดอุบัติเหตุ เมื่อแจกการ์ดให้ผู้เล่นครบทุกคนแล้ว นำการ์ดอุบัติเหตุสุ่มเข้ากอง กติกาในการเล่นนะคะ เราจะใช้การ์ดเดินตรงในการเดินรถหนึ่งช่องแบบนี้ สมมติว่าผู้เล่นอยู่ตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราจะมาจุดนี้ เราต้องใช้การ์ดเดินตรง สองใบ หนึ่ง สอง และเมื่อผู้เล่นถึงจุดที่เป็นสี่แยก ผู้เล่นต้องทอยลูกเต๋า สีเขียวแปลว่าผู้เล่นสามารถเดินต่อได้อีกหนึ่งช่อง แล้วเราจะเลี้ยวมาแบบนี้ และผู้เล่นเดินตรงไปอีกสามช่อง ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเดินตรงหนึ่งช่องหรือสามช่อง แต่ผู้เล่นถ้าผู้เล่นเดินตรงหนึ่งช่อง ผู้เล่นตกในเหรียญที่เป็นดาว ผู้เล่นต้องสุ่มการ์ดที่เป็นสีเหลืองและใช้เอฟเฟกต์ทันที บล็อกถนนที่เป็นเลี้ยว เราต้องใช้การ์ดเดินตรงในการเดิน แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เล่นคนอื่นไม่อยากให้เราเดินตรง ผู้เล่นคนอื่นจะลงการ์ดสีแดง ให้เรากลับมาอยู่ที่เดิม แต่เมื่อไหร่ที่เรามีการ์ด stop แต่เราก็ลงลงได้เลยลงได้ทันทีเพื่อหยุดเอฟเฟกต์ของการ์ดสีแดง เราจะสามารถเดินตรงได้ตามที่เราต้องการ เมื่อผู้เล่นหยุดที่ bus stop ให้ผู้เล่นเก็บตัวคนขึ้นมาไว้กับตัวเอง และหยิบไพ่จากการ์ดกองกลางหนึ่งใบเพื่อเป็นการจบ turn แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เล่นหยิบการ์ดได้การ์ดอุบัติเหตุต้องเปิดทันที การ์ดอุบัติเหตุจะมีผลทำให้ตัวคนที่อยู่ในช่องนั้นตาย และรถต้องกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เล่นไม่อยากให้คนหรือรถกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้น หรือคนตายต้องใช้การ์ดถุงลมนิรภัยเพื่อปกป้องคนและรถ กติกาพิเศษนะคะ เมื่อผู้เล่นจับคู่การ์ดได้ทั้งสีแดงได้สามใบ ผู้เล่นสามารถสุ่มหยิบไพ่หนึ่งใบจากมือเพื่อนได้ หรือผู้เล่นจับคู่การ์ดสีชมพูที่ที่หน้าตาเหมือนกันได้สองใบ ผู้เล่นก็จะสามารถสุ่มหยิบไพ่จากมือเพื่อนได้หนึ่งใบ เรามาเริ่มเล่นเกมกันนะคะ เราจะใช้วิธีการโอนอยออกในการหาผู้เล่นคนแรก และเมื่อได้ผู้เล่นคนแรกแล้วให้วนทางซ้ายมือ การจั่วไพ่จากการ์ดกองกลาง คือการจบ turn นะคะ เมื่อผู้เล่นตกในช่องที่มีเหรียญดาว ให้ผู้เล่นสุ่มหยิบไพ่จากที่เป็นรูปดาวแบบนี้ ขึ้นมาและใช้ทันที ผู้โดยสารต้องการขึ้นรถของคันของคุณสุ่มผู้สุ่มหยิบผู้โดยสารฟรีหนึ่งคน แบบนี้ค่ะ เมื่อผู้เล่นลงการ์ดตรงไปคูณสามผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเดินสามช่องหรือหนึ่งช่อง เมื่อผู้เล่นตกในช่องที่เป็นสี่แยก ผู้เล่นต้องทอยลูกเต๋า สีเขียวแปลว่าเดินฟรีได้หนึ่งช่อง ถ้าจะเลี้ยวต้องใช้การ์ดเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ผู้เล่นใช้การ์ดเลี้ยวซ้ายก็สามารถเลี้ยวซ้ายไปและเก็บผู้โดยสารขึ้นมาไว้กับตัวเอง และสุ่มหยิบการ์ดจากกองกลางหนึ่งใบเพื่อจบ turn ถ้าได้สีเหลืองต้องทอยใหม่ สีเขียวเดินฟรีหนึ่งช่อง แต่เมื่อไหร่ที่ผู้เล่นไม่มีการ์ดที่เป็นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะไม่สามารถเดินได้ ต้องกลับรถ เมื่อผู้เล่นได้การ์ดอุบัติเหตุ คนในช่องที่อยู่ในช่องต้องตายและรถต้องกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้เล่นลงการ์ดสีเขียว คนก็จะไม่ตายและรถก็ไม่ต้องกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ วิธีการจบเกมของเกมนี้นะคะ เมื่อผู้เล่นเก็บคนครบหมดแล้ว ให้ผู้เล่นพลิกดูที่ข้างใต้ของตัวละคร ว่ามีกี่คะแนนและบวกเลขกัน ใครที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ค่ะ